อ่าพ่อจะพาวายุสวดมนต์อาสาธุ สาธุ สาธุ อืมอ่า อ่าสวดมนต์นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สาธุ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสาธุ
ขอทาทู
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สาธุยัง
สาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะอ่ะ
ยืด
ไหน อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสาธุ โอ้ยหัวโปก <laughs> เอาเพียงเพียงเพียงเอาอันนี้พ่อบอกให้ อ่าสั้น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 มาเอาพนมมือสาธุก่อนเป่าเพียงให้เอาลุกขึ้น
ไม่
เสร็จแล้วเสร็จเอามากัน สาธุอ่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิสุตังพุทธปิติอิคเตสิกเตสิกิงกรณาคติสอังพิตังชานามิชานามิคเตสิกเตสิกิงกรณาคติอหังพิตังชานามิชานามิ
นี่ อันนี้
ไหนไหนไม่ได้พ่อเป่าหัวให้มา สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ
เอาไปไป
อ่า
ไปไป
สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ ไหนมานี่มานี่พ่อเป่าหัวเจ็บไหม เจ็บหัวไหมโอเคมามาพ่อเป่าหัว อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิสุตังพุทธปิติอิ โอมปัจจภแคเพชรุกันเจวะนะมะพะอาสาธุสาธุ
ไป ไปทู
โอมปัจจภแคเพชรุกันเจวะนะมะพัทธโสมะเรสุปฏิปันโนภโตสาวสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุกโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมะมะอะอุนะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันสาธุสาธุสาธุ เพียงสาธุ ไหนไหนไหน พอยัง
พอยัง
เอามาแผ่เมตตาก่อนแผ่เมตตาก่อนมา มาแผ่เมตตาก่อนนั่งลงแผ่เมตตาก่อน มาแผ่เมตตาสาธุแป๊บเดียว ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เทอญสาธุ เก่งมาก